สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้รีวิวเกษตรยุคใหม่นะครับ กำลังปล่อยน้ำครับผม น้ำที่ใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ เจาะ จากธรรมชาติครับ เรา จะทำบ่ออนุบาลหอยเชอรี่สีทองนะครับ เราก็เปิดน้ำปล่อยไว้ก่อนครับ สัก หนึ่งคืนครับผม ถ้าเป็นน้ำบาดาลนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำประปาก็น่าจะประมาณห้าวันถึงอาทิตย์หนึ่งครับผม เพราะว่าค่าคลอรีนมันมันต่างกันครับผม แต่น้ำที่ผมใช้คือเป็น เลี้ยงหอยของผมประจำนะครับ เป็นฟาร์มของผมประจำนะครับผม พี่ๆน้าๆนะครับ ที่ทำเกษตรเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยนะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาจะรู้กันครับผม ว่าทำไมเราต้องเปิดน้ำขึ้นมาพักไว้ก่อนสัก วันสองวันนะครับ เพื่อให้ น้ำ ปรับ สภาพก่อนครับผม เพราะว่าค่าคลอรีนแต่ละบ่อมันมันต่างกันครับผม วันนี้เราก็ทำการ ปล่อยน้ำก่อนครับผม ปล่อยน้ำลงบ่อก่อนนะครับ บ่ออนุบาลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้หรือวันสองวันจะเอา ลูกหอยลงมาเลี้ยงครับ ลูกหอยเชอรี่สีทองกำลังฟักนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เปิดน้ำทิ้งไว้ก่อนครับผม สวัสดีครับผมพ้อกับรีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม หลังจากที่ได้เตรียมน้ำใส่ บ่อเลี้ยงไว้จักสองคืนนะครับผม ให้ค่าคลอรีนมันอันปรับสภาพก่อนครับ ผมกะเฮ็ดเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพราะว่าปกติแล้วบางเทื่อผมปล่อยน้ำใส่ผมก็เอาลงเลยก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง ไข่หอยที่เฮาสิเอามาลงบ่อมื้อนี้ครับ เอาลงมาบ่ออนุบาลนะครับ นี่แม่นครับ ไอ้ครับ เอาลงทางกระดาษด้วยครับ เฮาก็ อิงธรรมศาสตร์ให้เพิ่นนิดนึงครับ เอาใส่ หมดจอบแหนครับผม น้ำใสสักนิดนะครับ ให้เขาปรับสภาพก่อนครับ ครับผม เด็กครับ มาครับพี่น้องตานี่ สุด ใหญ่นะครับ ไป จะเดินเติบโตเด้อ นี่ครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดที่ให้เขาเกาะครับ นี่ครับ เอาไว้สักพักครับผม แม่นเบิดครับผม ลูกเชอรี่ทองครับ ครับผม แม่นหมดครับ ตอนนี้เราก็เอาเข้ามาหากันครับ ครับผม ในรังเขาก็เทเช็คเบิ่งครับเทื่อเขาลงเรือ ตัวเล็กตัวน้อยก็เสียดายนะครับ ครับผม เป็นแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับคนเลี้ยงหอยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับเด้อ มีสิ่งใดดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยก็คอมเมนต์ไว้ครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ก็สินำการทำเกษตรมาฝากพี่น้องตลอดครับ ในการเลี้ยงการปลูกผัก ในการทำเกษตรที่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับผม เสียงลูกชายก็มาปล่อยหอยนำครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เดี๋ยวปล่อยให้เขาปรับสภาพแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปกอกับผักเองครับผม เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ลองนำไปปรับเปลี่ยนใส่เบิ่งครับ กระดาษก็ปล่อยไว้ให้เขากินได้ครับผม บ่เป็นหยังครับ เป็นบ่ออนุบาลนะครับ หลังจากที่เราฟักแล้วเราก็นำเขามาลงไว้ได้ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวเกษตรยุคใหม่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ